So welcome everyone to uh, Farm ควายดี or ควายดี Farm. We are in Roi Et, uh, one province in the northeast of Thailand. So we are breeding the huge buffalo, I mean the swamp buffalo here. And uh, if you interested in sharing some knowledge or maybe to uh, have some uh, information about swamp buffalo, huge buffalo in Thailand, please continue watching this video until the end. You will find the address how to uh, contact us. But anyway, I would like to welcome you in person when the COVID situation is getting better. So welcome everyone, ควายดี Farm in Thailand in the future. Thank you so much.
ครับผมสวัสดีครับบ่าวเกษตรครับมื้อนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มควายดีนะครับผมหรือว่าควายดีฟาร์มนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษครับตอนแรกผมอ่านว่าคาวาอิดี <laughs> เป็นชื่อญี่ปุ่นนะครับคาวาอิก็คือน่ารักเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับครับ ผมจารุเดชะประหุนครับ ชื่อเล่นชื่อเจ๋งครับผม ผมเป็นผู้จัดการฟาร์มควายดีครับ แล้วก็นอกจากเป็นผู้จัดการฟาร์มเนี่ย ผมยังรับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยด้วยครับ
บอกพี่น้องนะครับว่าที่ตรงนี้อยู่ที่ไหนครับผมตอนนี้ครับที่ผมยืนอยู่นี่ครับ
ครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมฟาร์มควายดีครับเฮาเริ่มจริงๆในตอนปี
ครับ
หกสอง ในการพัฒนาควายไทยนะครับ โดยปัจจุบันนี้นะครับพื้นที่เฮานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแปลงหญ้านะครับเฮามีควายตอนนี้ก็คือประมาณห้าสิบโตมีพ่อพันธุ์หลักอยู่สองโตนะครับตัวเมียสามสิบสี่นอกนั้นก็เป็นลูกควาย
ครับ น้องเจ๋งบ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้องครับเพิ่นเป็นเด็กนอกครับเพิ่นจบอ่าทั้งตรีทั้งโทเนาะแม่นบ่ครับ
<laughs> ครับ ผมเรียนตั้งแต่ตั้งแต่ผมผมอยู่มัธยมนะฮะ
อือฮึ
ผมผมผมเรียนเรียนโรงเรียนอินเตอร์ตอนป.ตรีผมก็ไปเรียนอยู่เนบราสกาเรียนไฟแนนซ์เป็นเมืองมีแต่ข้าวโพดไม่มีอย่างเลยมีแต่เกษตรกร
อ่าฮะ
หมู่พวกก็จะเป็นลูกหลานเกษตรกรของอเมริกาทีนี้เรียนป.ตรีเสร็จกลับมาอยู่เมืองไทยห้าปีครับทำงานมันยังไม่ได้เรียนโทก็เลยลาออกไปเรียนโทอีกรอบนึงครับตอนอีกร้อบสองนี่ไปบอสตันเรียนเรื่องด้านการตลาดกลับมาเมืองไทยเฮ็ดงานอีกรอบนึงก็จนจนจนฮอดมื้อนี้แหละครับ
โอ ไฟแนนซ์การตลาดซึ่งซึ่งบ่เกี่ยวกับฟาร์มข้างหลังเลย
ครับ บ่เกี่ยวกับฟาร์มข้างหลังเลย <laughs> แต่ว่าโดยสายเลือดทวดผมเนี่ยเป็นนายฮ้อยสมัยก่อนเวลาทวดเมื่อบ้านเนี่ยควันคือดินมันมันฟุ้งอะคือซื้อฮู้แล้วว่าทวดกำลังกลับบ้านแล้วคือควายเพิ่นหลายปานใดมันต่อไปเออรุ่นตาผมก็บ่ได้เลี้ยงควายรุ่นแม่ผมก็บ่ได้เลี้ยงควายก็จนมารุ่นผมเนี่ยฮะก็เลยกลายเป็นว่าเฮาก็อยากสิสืบสานสิ่งที่ทวดผมเพิ่นเคยเฮ็ดไว้ก็เลยอยากสิอนุรักษ์พัฒนาสายพันธุ์ควายไทยเอาไว้ให้คู่กับแผ่นดินไทยต่อไปควายไทยนี่มันอาจสิตัวน้อยเขาเห็นว่าโอ้ควายตัวน้อยเขาบ่เคยเห็นควายใหญ่เห็นควายใหญ่เขารู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การเขาเอิ้นว่าคัดเลือกพันธุกรรมต้องเขาต้องคิดว่าเขาอยากเขาอยากได้หยังก่อน
อืม ครับ ครับ อืมอืม
เขาอยากสิได้ควายสูงใหญ่ยาวแต่ถามว่าเขาก็ต้องย้อนกลับมาโตเบิ่งว่าเฮามีอีหยังพอฮู้ว่าเฮามีอีหยังแบบเฮาสิเอาอีหยังที่มันดีๆเนี่ยมาใส่เฮาให้มันไปตรงตามที่เฮาอยากสิได้ให้มันเป็นมันไปเพราะฉะนั้นพันธุกรรมเป็นเรื่องสำคัญเอ่อเฮาก็ต้องรู้จักการพัฒนาต่อเฮาพัฒนาแล้วเฮาก็ต้องแบ่งปันคนอื่นนำเหมือนปณิธานของฟาร์มเนี่ยก็คือสืบสานเหล่ากอต่อยอดแบ่งปันถามว่าได้มาจากไสก็ได้มาจากปฐมบรมราชโองการของสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่แหละก็เลยนำตรงนั้นนะครับมามาเป็นปณิธานฟาร์มเหมือนกัน
พี่น้องอย่าด่ามาผมด้วยครับอ่าตอนนี้บ่าวเกษตรใส่แมสเนาะครับ
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งของจริงดีกว่านะครับเพราะว่าสิ่งสิ่งที่อยากนำเสนอหนึ่งฟาร์มเฮาเนี่ยเฮาอยากสิชูในเรื่องของการคัดเลือกพันธุกรรมใช้เวลาในการไปหาพันธุกรรมดีๆบ่ว่าสิเป็นทางพิษณุโลกอุทัยพิจิตรแม้แต่ควายอีสานเฮาสายเพชรอุบลจังซี่เฮาก็มีมารวบรวมไว้เพื่อเฮาสิพัฒนาต่อไปคนที่สิพานำทั่วเป็นเป็นคุณพ่อผม
อืมตื่นเต้นแล้วครับ ผมแอบเห็นความน่ารักอย่างนึงเนาะเป็นโลโก้นะครับของฟาร์มควายครับน่ารักมากนี่ครับพี่น้องเบิ่งครับมีหลายๆอย่างอยู่ข้างในนี่นะครับนี่ครับผม
เป็นกิมมิคครับเป็นกิมมีน้ำน้ำเด้ออาจารย์
<laughs> อื มมีน้ำดื่มน้ำเป็นบ่ครับผม
เออมีน้ำดื่มน้ำลองเปิดตู้เย็นเบิ่งก็ได้เด้อนี่
เอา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 ใส่
เปิดตู้เย็นแล้วจะเจออะไร
ยกขึ้นมาให้เบิ่งสักหน่อยนึงนะครับ
โอ้นี่
โอ้โห
น้ำดื่มตาควายดีครับ
โอ้
น้ำดื่มพลังควาย
ครับ
<laughs> ไม่มีขายแต่ว่ามีเฉพาะคนมาเยี่ยมฟาร์มครับ
โอ้ครับ
ผมพ่อปุ๊ครับพ่อปุ๊เป็นพ่อพี่เจ๋งครับ
พอปุเนาะ ครับ
ก็เป็นหัวหน้าฝ่ายผลิต
อ่า
<laughs> อยู่ในฟาร์มนี่ฮะกับดูแลเรื่องว่าเฮาสิเฮาสิผลิตอีหยังขึ้นมาจากวัตถุดิบที่เฮามีอยู่ที่เห็นนี่คือคอกหนึ่งครับคอกหนึ่งนี่เป็นคอกแรกที่เฮาเฮาเฮาเฮ็ดขึ้นมาก็ว่าสิเฮ็ดคอกเดียวนี่แหละที่แรกก็ได้
ครับ
แต่ว่าการไปขอแบ่งปันพันธุกรรมมาจากฟาร์มต่างๆก็ได้รับอนุเคราะห์มาเพิ่นก็ให้มา ไปขอตัวหนึ่งเพิ่นก็ให้มาสามจังซี่ล่ะอืม
อ่าฮะ
จังจังแม่นี่นี่จังแม่นี่แม่แรกนี่เฮาเบิ่งเพิ่นนี่แม่ลุงทองครับแม่ลุงทอง
อ่ะคุณพ่อย่างมาตรงนี้ครับ
ครับ แม่ลุงทองนี่เป็นลูกแม่เหรียญกับพอเงินอุทัยก็เป็นลูกเงินอุทัยนะครับอันนี้เพิ่นมาจากคอกของคอกว่าลุงเรื่องฟาร์มบางคลาของปังแปด้ริ้วพี่วิเพิ่นเห็นว่าอยากเลี้ยงเพิ่นก็เลยเพิ่นมีแม่ควายอยู่สามแม่นึงเด้เพิ่นก็บอกว่าคันสิเอาก็แบ่งไปตัวนึงผมสิให้ไปเลี้ยงเพิ่นก็ให้มากับลูกติดนั่นมาตอนนั้นปินมุกน่ะยังติดแม่มา
อื ม โอ อยู่ฟาร์มคุณพ่อเนาะพ่อปูนี่เพิ่นสิขอซื้อ
ครับ
แม่พันธุ์นะครับพันธุกรรมดีๆมาเก็บ
ครับ ดีๆมาก
บ่ธรรมดาตัวนี้
ขอแบ่งกันมากครับเพิ่นเมตตามาจังซี่ล่ะนี่
ครับโอ้ครับพี่น้องถ้าให้เบิ้งนี่มืดมือก็บ่จบแล้วครับถ้าผู้ใดว่า
อยู่ในท้อง อยู่ในท้องเพิ่นเป็นดาวซีพี
โอ้นี่ครับผม
ครับสีคอดเดินนานี่ถ้าเบิ่งว่า แม่เงินอุทัยแล้วก็ ผสมดาว
ครับ
เขาว่าเงินสายเงินกับสายดาวผสมกันแล้วลูกมาเสียร่างกาย
พ่อผู้กินน่องมันบ่ครับ
กินครับ อันกับกินกับแบ่งแบ่งให้เพิ่นนำ
ว่าถ้าบ่กินผมสิมาเอาครับ
<laughs> จังซี่กับน้องปินน้องปินมุกเนี่ยติดติดแม่มาเป็นลูกผสมจริงกับพ่อปัง
โอ้นี่ครับ
แต่ว่า
โอ้อายุเพิ่นหลายปานใดแล้วครับนี่อันนี้คือมือเกิดเพิ่นบ่ครับ
เพิ่ง เพิ่งครับเพิ่นเกิดยี่สิบ
ยี่สิบตุลา
ตุลา ก็อีกห้ามื้อเพิ่นจะครบสองปีสิเห็นบ่ว่าหางเพิ่นแม่แม่เพิ่นเหยียบหางขาด
โอ้โห หึ
แม่เพิ่นเหยียบหางขาดตั้งแต่น้อยๆก็เลยอันก็ให้ ก็เลยมานำกันกับแม่ปกติเพิ่นก็จะแบ่งขายแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ว่าบ่บ่แบ่งขายดอกก็ให้มานำแม่เลยที่แรกก็ว่าสิเฮ็ดซ้ำนี่ล่ะเอาไปเอามามันก็ได้ขยายไปขยายไปขยายมาก็เลยได้จน
อ๋อ
มีสี่หาคอกไปแล้วครับ
ครับพี่น้องผมสังเกตเนาะให้เบิ้งนะครับอ่าร่างอาหารเพื่อนครับนะครับเป็นอิฐบล็อกประสานทั้งหมดเลยนะครับถือว่า
ครับ ฟาร์มนี้ก่อสร้างโดยอิฐบล็อกประสานทั้งหมดแม้แต่แม้แต่โรงฟาง
พันธุกรรมบ่ธรรมดาเลยครับพี่น้องแต่ละตัวครับ
ไปคอกสองบัดนี้
อ่าครับอันนี้ก็คือเป็นคอกที่สองเนาะ
คอก คอกที่สองเดิมเป็นสระน้ำเป็นสระน้ำบัดนี้อันสิให้ควายลงนั่นล่ะสระน้ำใหญ่เฮาก็อยู่ข้างล่างเฮาก็เลยว่าเออถมแล้วก็สร้างเป็นคอกซะ
โรงเรือนนี่คุณพ่อเพิ่นพัฒนาขึ้นมาอีกเด้ครับผมว่าเนาะความสูง
ครับยกให้มันโปร่งขึ้นโปร่งขึ้นมา
อ่าเห็นไหมครับคอกนี่โล่งโปร่งสบายเลยครับ
ครับ ครับอยู่บ่ยาก็มีพ่อพันธุ์สองตัว
ฮะ
ที่แรกเลี้ยงเพิ่นเนี่ยแต่เด็กน้อยมานี่แต่ท้องท้องรอนี่
ผมเห็นแต่
เป็นคนดังจังน้อย
ในโปสเตอร์ผมไม่เห็นตัวจริงแล้ว
เป็นลูกผสมจริงพ่อปังแปดริ้วครับแม่น้ำหอมตอนที่เฮาอันขอแบ่งเพิ่นมานี่เพิ่นมีลูกตัวผู้แค่สองตัวคืออ้ายเพิ่นเจ้าสั้นเจ้าสั้นกันน่าจะรู้จักนะครับเป็นพ่อพันธุ์ควายดังของประเทศไทยเฮาท้องรอนี่แหละเป็นตัวที่สองล่าสุดเพิ่นมีน้องชายไปออกอยู่ชัยยันฟาร์มนี่ก็คือพ่อปังกับแม่น้ำหอมเจ้าเพชรสารคามออกในมือเดียวเขาก็
ครับ ครับ ที่ที่ว่าเพิ่นให้เจ็ดแปดแสนน่ะบ่ครับ
ท่านละครับแปดแสนมืออายุอายุมือมือเดียวอันเป็นเป็นเป็นน้องเลยครับเป็นน้องเลยอายุสองสองปีกับสองเดือน
อ๋อ อ๋อเข้าดังอยู่ คุณ เพิ่นผสมเลยเนาะมีน้ำเชื้อหรือยังครับ
เออ บ่ท่านมีน้ำเสื้อครับยังเป็นเด็กน้อยอยู่แต่ว่าเพิ่น
ฮะ สองปีกว่าอ่ะฮะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เพิ่นอายุสิบห้าเดือนเพิ่นเป็นลักผสมอยู่ในอยู่ในฟาร์มนี่
โอ้
ลักผสมติดไปเจ็ดแม่กะที่ออกที่ไปอยู่คอกหาเมื่อกี้นี่ครับคอกของอันเจ้าสัวนั่นมีลูกเพิ่นสองครับ
เพิ่นคือเพิ่นคือแก่แดดนะครับ
ก็ นี่นี่
โอ้ได้สาวแต่น้อยครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างของการจัดการฟาร์มที่ที่บ่ค่อยที่บ่ค่อยเรียบร้อยนักประมาทเพิ่นว่าเพิ่นอายุสิบห้าเดือนเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้เขาว่ามันขึ้นซื่อๆมันบ่ฮอดมันมันบ่นั่นดอกมันผสมบ่ติดซั่นผสมบ่ติดจังไดมันเจ็ดโตครับ
ครับ อ่าอ่าฮะ ครับแต่ว่าผมมองว่านี่คือคุณสมบัติของพ่อพันธุ์ที่ดีเลยครับพ่อ
อ่ามันฉายมากใน
แม่นบ่ครับลิบิโดสูงใช่ไหม
ในทางวิชาการในในทางวิชาการเฮากับว่าการสิสมบูรณ์พันธุ์นี่ก็ถ่ายทอดพันธุกรรมได้แม่นตรง
<laughs> หื่นหื่นนิดนึงอะไรเงี้ย ครับ ครับ
ได้แม่นตรงแล้วก็ตรงตามสายพันธุกรรมดีที่สุดก็น่าจะอายุสามปีครึ่งถึงสี่ปีอันนี้คืออันนี้คือคือในทางวิชาการตอนนี้ก็จะแบ่งให้เพื่อนผสมนิดๆน้อยๆไปแต่ว่าหลักๆเขาก็จะใส่เจ้าสัว
อืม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  คุณพ่อมีไผมาให้ราคาบ่นี่มาขอจีบบ่
เอ่อ
ผู้ใดเห็นนี่
ก็สิ
พ่อพ่อพ่อรู้สึกว่าติดอ่างนิดนึง
ยังบ่มียัง ยังยังบ่มีครับ
ยังบ่มีแม่นบ่แต่ถ้ามีคนสนใจเลยครับนี่
ครับยังบ่มี ครับสนใจก็มาเบิ่งสนใจก็มาเบิ่งครับครับ
มาเบิ่งเอาเนาะ อนาคตพ่อปู่สิรีดน้ำเชื่อบ่
อ่า รีดครับรีดครับรีด
เนาะแต่มันยังบ่ทันฮอดเวลามันซื้อเนาะครับเนาะ
รีดยัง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 บ่ถึงเวลาร้อยเพิ่น
ครับ
ได้สม
อ่ะผมขอเบิ่งหน้ารอๆเนี่ยอ่า
ครับ ครับครับ เราขี้ดื้อจักน้อย
เอาขี้ดื้อบ่ครับ
นะครับขี้ดื้อจักน้อยเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นเป็นคนหนุ่ม
อ๋อสวัสดีครับเพิ่นบ่คุณกินผมได้นี่
ตามภาษาคนหนุ่มน้อยละ
อ่ะ ก็บ่ก็บ่รบกวนในคอกเพิ่นละครับผม
ตามภาษา ตามภาษาหนุ่มน้อยตามภาษาหนุ่มน้อยตามภาษาวัยรุ่น
อ่าสองปีกว่าครับคุณทองหล่อ
ครับ ปีนิดนิด
อ่ะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกสาม
อ่ะครับผม
คอกสามนี่สิเป็นคอกแม่พันธุ์ตั้งทองเป็นสิเป็นแม่เกรดเอที่เขาได้รับแบ่งปันมา
นี่ครับผม อันคนบ่มักอยู่ห้องแอร์บ่
เออคนเฮาต้องเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ย
ฮะ เออครับคือบ่มักสบายนะพี่น้องครับเบิ่งครับ นะครับ ขี้ตมเละอู้
นี่จังสิ
ข้างหลังไหม
ครับ
พอปุเสื่องไว้แล้วนี่
ครับ อันนี้เพิ่นเป็นแม่แม่พันธุ์ที่
โอ้โห
อายุสาวๆในความที่เฮาบ่ได้ดึงไว้จนถึงสามปียังค่อยผสมได้ฟันแขวนึงยังค่อยผสมสิเฮาสองปีสองปีนิดๆถ้าสมบูรณ์พันธุ์เนี่ยเฮาเฮาสิผสมเลย
ขนลุกเลย บล็อกเดียวกันเลย
ครับครับ
อันนี้เป็นข้อที่สามเนาะครับ
ครับคอกที่สามคอกคอกที่สามจะเป็นมีมีแปดคอกเป็นแม่พันธุ์เกรดอ่าสูงสูงของเฮา
อ่าเป็นเป็นแม่พันธุ์เป็นบ่ครับนี่ ครับ
เริ่มมาจากคอกสุดท้ายมันจะเป็นเป็นลูกพันล้านจากลูกพันล้านมาก็เป็นลูกแสนอุทัยจากลูกแสนอุทัยมาเป็นลูกกล้วยหนองบัว
ครับ ครับ
อันนี้ลูกเงินอุทัยนี่
ลูกปลากล้วยบ่ครับตัวตัวที่ตัวที่สามมันคือใหญ่เลยครับแม่พันธุ์สาวเป็นบ่ครับ
นี่นี่ครับครับน้องกันครับ สาวเด็กน้อยเพิ่นเป็นเพิ่นยังบ่ทันได้แขวอยู่เด้
เนี่ยตัวนี้ครับสุดยอดเลยนี่
ครับครับ ตัวนี้คือโอ้อันนี้เป็นเป็นคนดังเด้คือแม่หงเป็นน้องสาวแม่น้ำหอม
ครับ
ที่เว่าถึงเมื่อกี้คือแม่คือแม่ของทองหล่อเพิ่นสิมีศักดิ์เป็นหน้าของทองหล่อเพิ่นเป็นลูกของแม่บางปะหันกับพ่อเงินอุทัย
ครับ แต่ผมเห็นปุ๊บโดดเด่นเลยตัวนี้ครับอันนี้พ่อปุ๊ผสมหรือยังหรือว่ายัง
ครับ ผสมแล้วผสมแล้ว
อ๋อผสมหมดแล้วเหรอ อ๋อผสมกับเจ้าสัว
ผสมเจ้าสัวนี่แหละครับ ผสมจริงเจ้าสัว
อ่ะผมผมขออนุญาตเข้าไปก็ได้ครับบ่บ่ต้อง
เขาเลยเขาเขาเลยอาจารย์เพิ่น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 คุ้นครับ
บ่ต้องอ่า อ่าแม่หงครับโอ้โหผ่านเลยมันบ่ครับทอง
ครับนี่นี่แม่ โอ้พันพันได้สี่เดือน
โอ้โหดูครับดูครับ
แล้ว ตั้งแต่แต่เมษา
คนที่ข้างไข่หรือว่ามักควายนะครับหลายๆคนหรือว่าเป็นแบบผมเนี่ยคือเขามาเนี่ยผมว่าผมขออยู่สักมือนึงเลยบ่นะครับ เขาก็ว่าเอาพ่อใหญ่เนี่ยไม่เฮ็ดหยังมายืนเบิ่งผมบ่คิดว่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับเนี่ยคือถ้าผมพลาดมื้อนี้นะน้องเจ๋งผมสิเสียใจเลยล่ะผมว่าผมผมลุ้นกับฝนตั้งแต่เช้าเลยว่าจังไหนผู้ให้ฝนตกมาให้ฝนตกผมอยากมานะครับหอมปากหอมคอครับพี่น้องครับผมเห็นแค่นี้ก็ผมชื่นชมมากนะ
ครับ ครับ เขา เพิ่นสิมีจุดด้อยอยู่เขา
อือหือ อ่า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 มันมัน
วง วงเขาอาจจะบ่สวยเท่าใด
มันงุ่มงุ่มหน่อยหนึ่งเนาะมันแบบข้างหลัง
ครับครับเพราะว่าคันได้เขาแม่นี่เด้อแม่บางประหันนี่
เป็นแม่สาวหมดเลยครับคอกกลุ่มนี่
แม่สาวเบิดเลยครับเด็กน้อยเด็กน้อยอันนี้มะลิ
มีมีตัวไหนพ่อผู้อยากนำเสนออีกไหมในคอกนี้ครับสักตัวหนึ่ง
ลูก ลูกเจ้าลิโพ ลูกเจ้าลิโพ ในคอกนี่ค่ะถ้าว่า
ครับผม
คันแม่นสายอีสานคันแม่นสายอีสานก็นี่แก้วเก้าแก้วเก้านี่เป็นลูกแม่พระพึ่งครับพระพึ่งเป็นเป็นลูกเพชรอุดรเสี่ยโอยโสธรเป็นแบ่งให้มาแก้มนี่ก็ลูกกล้วยน้องบัวคือกันลูกกล้วยน้องบัวมาจาก
ครับ อ๋อ ลูกปลากล้วย
มามาจากพ่อพระเจ้าน้องยานางคือกันมาจากมาจากอุทัยครับ
ครับ หลักการในการที่จะผสมพันธุ์ของพ่อปุ๊ครับว่าเบิ่งแม่พันธุ์แบบนี้เฮาควรจะผสมกับพ่อพันธุ์ตัวไหน
ส่วนหนึ่งคือคือการตลาดต้องยอมรับว่าการบีดของเฮาเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็ต้องแบ่งปันไปส่วนหนึ่งเฮาก็เก็บรักษาไว้แต่ว่าจริงๆเฮาต้องการผสมกับพอที่สามารถทรงพันธุกรรมในจุดที่แม่เขาเนี่ยด้อยอยู่ถามว่าเป็นอย่างเฮาจึงเลือกสายดาวซี่พี่สายพญาหงส์เพราะว่าควายโดยเฉพาะควายของเฮาเนี่ยมันจะมีข้อบกพร่องเรื่องความสูงบางตัวเพิ่นพัฒนาอยู่แล้วเพิ่นมีเพิ่นมีสายพันธุ์ของเพิ่นอยู่แล้วเนี่ยอย่างเช่นลูกเงินอุทัยเพิ่นบ่มีข้อติเรื่องหลังตรงเรื่องหยังพวกนี้แล้วเฮาก็ใส่เรื่องเนื้อหนังเรื่องหยังขึ้นไปได้ครับ
อือฮึ อือฮึ อ๋อ
ลูกเงินอุทัยของผมอยู่ในนี่สี่ห้าตัวผมสิใส่กับดาวซีพีเพราะว่ามันจับกันพอดี
อืม อืมอื
คือมันแมทมันแมทกันพอดีมันจะได้ความสูงความยาวขึ้นมาทันทีเลย
อๆๆๆ อือฮึ อือฮึ
จากเจ้าเนื้ออยู่เดิมหลังตรงอยู่เดิมมันสิทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งหลังตรง
ครับผม
ในแปลงนี่เขาเป็นยี่สิบสี่ไร่เป็นโรงเรือนแล้วก็เป็นแหล่งน้ำเพราะว่าของเขาเขาอยู่บนที่เนินเขาเขาบ่เหมาะที่สิเลี้ยงควายเด้
ครับ
เฮาเฮามาอยู่บนโคกบ้านก็เป็นบ้านโคกพิลา
ครับ
ฝั่งนี้ก็บ้านโคกสูงฝั่งนี้ก็บ้านโคกพิลาอยู่ทั้งโคกจริงๆมันต้องอยู่ท่ามเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่า
เฮา
กระบือปลักมันสิมักมักน้ำแต่ว่าเฮาเฮาเฮ็ดจังไดเฮาเฮาใส่การเจาะน้ำบาดาลลึกหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเมตรได้อาจารย์ลึกมากแล้วก็เฮาเฮาใส่โซลาร์เซลล์สูบขึ้นมาตลอดเวลามาเติมทั้งทั้งให้เขากินให้เขาใส่นี่แล้วก็ทั้งเติมแหล่งน้ำของเฮานำ
อือๆแม่นๆเพิ่นมักน้ำ เอ่อ แล้วอาหารหลักเพิ่นอาหารหยาบมี
อาหารหยาบเฮาเฮามีแปลงหญ้าอยู่ข้างนอกสามสามแปลงเป็นแปลงเฮากับไปเซาหน้าเพิ่นเอ่อ
อือฮึ มีมีหญ้าหยังแหน่ครับที่พ่อปู่บอกไว้
เอ่อแปลงหนึ่งเป็นแพงโกลาล้วนๆสิบสี่ไร่แปลงหนึ่งก็เป็นมูลโตบวกกับมูลโตสองบวกกับลูซี่อีกยี่สิบสองไร่
เหลือเฟือเลย โอ้โฮ
เอ่อมีอีกแปลงหนึ่งเป็นหญ้าขนอาหารคนนี่เสริมให้ได้กินซุมื้อ
อ๋อ
เอ่อกระถือตัวละประมาณห้ากิโลทีมอานี่ของศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์เชียงยืน
พ่อพ่อปู่ อันนี้
เพิ่น
คอกสุดท้ายครับผม
ครับเป็นคอกเลี้ยงลูกครับส่วนใหญ่สิ
เป็นคอกแม่เลี้ยงลูกนะครับ
อันนี้ก็เป็นลูกสาวเพิ่มโชคสาวเพิ่มโชคจากแม่บ้านๆถามว่าเป็นหยังอันอยู่ฟาร์มนี่คือมีแม่บ้านๆร้อยสามสิบเขามีทุกระดับที่บอกให้อาจารย์ฟังว่าเขาก็เบิ่งว่านี่เขาอายุแค่ห้าเดือนกว่านี่
ห้าห้าเดือนสิซ้ำแม่แล้วพ่อ
ครับครับนี่ก็คือจากแม่บ้านๆสามหมื่นสี่หมื่นทันทีเห็นว่าครับ
พอ พ่อปู่อยากแนะนำว่าบ่จำเป็นจะต้องซื้อแม่พันธุ์
ครับ บ่บ่จำเป็นครับบ่บ่บ่จำเป็นเลยบ่จำเป็นเฮาก็เฮาก็พัฒนาเฮาขาดอีหยังเฮาก็เฮาอาจจะบ่ประสบความสำเร็จในปีสองปีในในระยะยาวเฮาก็เฮาก็พัฒนาของเฮาไปได้
อ่าฮะ ครับ พ่อปู่จบทางไหนมาครับเนี่ย
จบกฎหมาย
สัตวศาสตร์เป็นวะครับ
จบกฎหมายครับ
<laughs> พ่อปู่รู้จักทุกอย่างเลยครับ พันธุ์หญ้าพันธุ์ควายเนาะ
ครับครับ
ขี้ เอ็ม อาร์ กับหูจักครับ
ครับ
จบกฎหมายจริงเหรอนี่ นี่ครับพี่น้องครับ ให้ได้ชื่นชมเนาะ เป็นคอกแม่เลี้ยงลูกครับ แต่ละตัว
ครับ
โอ้โห
ครับ นี่ก็ลูกลูกท้องรอนี่ออกมาตัวตัวแรกกันเนี่ยลักผสมนี่แหละนี่ครับผม
อ๋อ นี่บ่ครับ โอ้สุขภาพดี
น้องปิ่นเพชรลูกปังครับลูกปังแปดริ้ว
อ๋อ ครับ
แม่แก้วตานี่เป็นลูกแม่มีศัพท์แม่มีศัพท์นี่ลูกปานสุรินทร์แม่มีศัพท์เพิ่นดังเด้อเป็นควายน้องยานางอุทัยธานีเพิ่นเป็นลูกจากพายุแอนลูกสาวสองตัวนี่เพิ่นออกแข่งกันคือนี่ผสมเบิ่มพันล้านเทิงคูก็ได้ตัวเมียทั้งสองตัวอาจารย์
ครับ อ๋อนี่ลูกเงินวะครับ
ครับลูกเงินอุทัยแม่น้ำเงิน
อ๋อนี่ครับลักษณะสีเป็นแบบนี้นะครับเนาะ
น้ำเงินครับอาจารย์เบิ้งสองสาว
อ๋อ
<laughs> ลูกเออแม่บังจังน้อยอ่านี่ครับครับนี่
โอ้อยากให้พี่น้องมายืนกับผมเด้ครับสุดยอด
ของเฮานี่สิใส่การเหนียวน้ำฮอร์โมนแล้วก็ครับแล้วก็ที่ผสมพร้อมกันเป็นชุดๆก็ได้คุณหมอโอมจากทาพระเดี๋ยวมาเหนียวน้ำเป็นอย่างกล้วยฟาร์มนี่ออกลูกทุกอาทิตย์อาทิตย์ละออกหาโต๊ะก็ออกหาโต๊ะเพราะมันเป็นชุดเดียวกันที่ผสมมือเดียวกัน
โอ้ อืม ผมบ่เชื่อดอกครับจบกฎหมายมา
จบกฎหมายมันมี ทางแยกของชีวิตจบจบมศสามสิมาเรียนเกษตรสุรินทร์
ตอนตอนตอนนั้นบอกครับ
จบมศสามสิมาเรียนปวชเกษตรสุรินทร์เด้ผมอยู่อุดรผมเป็นน้อยอุดรเกษตรสุรินทร์เขาสิดังเรื่องแล้วสุรินทร์มันเคยเป็นศูนย์บำรุงพันธุ์สัตว์ของปศุสัตว์เด้
พ่อผู้ได้ติดกล้องติดหยังไว้บอกครับเนี่ย
มีมีครับมี
อ๋อมีกล้องวงจรปิดนั่นนะครับผม
ไป
ว้าพ่อผู้ทางนี้ผมยังบ่ทันได้เห็นเลย
อ๋ออันนี้ลูก
<laughs> ยังพันๆซื้อก็ได้ครับ
ครับครับลูกอันนี้ลูกลูกเอ่อ
<laughs> งามอีหลี
ลูกลูกเพชรอุบลครับสองตัวนี้เป็นลูกโชคชลบุรีหมู่พวกเพิ่นแบ่งมาให้อันนี้ลูกใบโพนี่
อืม
ลูกใบโพ
อ๋อ
อันนี้ลูกเจ้าเสาอันนี้ก็บิ๊กไอเพิ่นก็แบ่งให้คือกันนี่เสียสมบัติเพิ่นก็แบ่งให้ครับนี่อ่าจริงๆนำเสนอ
โอ้โห โอ้อันนี้อยากนำเสนอว่าเอาออกมาโชว์เลยครับ
เพลากำหนดคลอดวันที่ยี่สิบแปดอันนี้ในท้องนี่มณีแดงตอน
อุ้ยทำไมสวยจังอ่ะอ๋อ
ครับบิ๊กไอแบ่งมาให้สามแม่
โอ้บันทายครับ
อ่าครับครับครับ
ตัวนี้เป็นควายไม่มีข้อตีครับ
สวยมาก
ข้อตีครับ
พี่น้องเบื้องขาครับ
ข้อตีทีนี้ทำใส่อะไรก็ได้
ถ้าผมเห็นด้านหน้าแค่เครื่องโตผมว่าเป็นบักเทิกแหละครับ
หูหลายหูหลาย
โอ้โหดูดูเขาปุ๊ครับ
ครับหูหลายน้องอีหลาเนาะตอนผมเอามาเพิ่นอายุสิบเอ็ดเดือนเนี่ยมั้ง
เดี๋ยวผมติดตามในเพจครับ
ครับผม เห็นแน่นอนเห็นแน่
ฟาร์มควายดีเดี๋ยวผมติดตามในเพจ
ลูก ผมมีลูกมะนี่แดงเฮาผสมไปตั้งหลายหาผสมติดแค่สองโตมีมีอันนี้แหละมีผู้นี้ผู้หนึ่งโดยภาพร่วมทั้งกายภาพเนี่ยเขาเหมาะสมที่จะเป็นแม่พันธุ์ซ้ำนั่นกับพ่อใจแล้ว
สวยมากสวยจริง รุ่นครับผมเดือนหนึ่งครับบอรบกวนเพื่อนแล้วครับผม
ไป เอ่อไปลูกไป
อ่าครับผมขอกสุดท้ายครับผม
อันนี้ ครับอันนี้เป็นคอกคอกหาครับเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่คอก
พ่อผู้ขอขออนุญาตให้ไผเขาไปให้เพื่อนลุกสักหน่อยหนึงได้บ่
อ๋อได้
อันนี้ถือว่าเป็นพอพันธุ์หลักนะชั่วโมงนี่ครับผม โอ้โห
อันนี้คือ เจ้าสัว
สุด
เจ้าสัวนี่เป็นเป็นพอพันธุ์สายดาวซีพี่ปูเขานี่คือดาวซีพี่พอเขานี่คือตะวัน
ครับผม ตัวนี้มันสูงหลายปานใดครับนี่
อ่าร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนี่ละก็อยู่ที่จังหวะการวัดครับแม่เพิ่นนี่เป็นควายสายชลบุรีอาจารย์ที่สังเกตว่าท้ายเพิ่นมันสิเอวจะเอวมานิดนึงเขาเขาจะบ่ตรงเป๊ะแบบ
ร้อยเจ็ดสิบ ครับผม ครับผม
ลูกเงินบ่ลูกแสนอุทัยลูกเงิน
ติดตามด้วยพี่น้องครับเจ้าสัวครับผมอันนี้คือเด็กในฟาร์มเหรอครับคนจูงนี่
<laughs> อืม
ของเรา
เพิ่นเป็นเจ้าของเก่า
มาจาก ครับผม
ครับสวัสดีครับพีนะครับ
ครับ
ครับสอทวีทรัพย์ฟาร์มนะครับ
วันนี้มาทำอะไรครับอยู่ที่
อ๋อพอดี
ร้อยเอ็ด
พอดีมามาส่งน้ำเชื้อด้วยครับ มีส่งน้ำเชื้อแล้วก็มาเยี่ยมครับ มาเยี่ยมเจ้าสัวลูกชายเก่าครับ ตัวนี้เดิมทีเนี่ยผมซื้อมาตั้งแต่สองขวบ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ฉายแววอะไรมากครับ ด้วยเหตุที่ว่าคนเขาบอกว่าสายอุทัยสายดาวเนี่ยจะต้องดูที่ฟันผัด พอฟันผัดแล้วโตขึ้นมาก ก็ตั้งแต่ผมซื้อมาโตกับผมเกือบยี่สิบเซนนะครับ ช่วงท้ายแล้วโตได้ถึงยี่สิบเซนนี่ผมว่าสุดยอดมากเลยครับ
ในวาสนาคนสิได้มาอยู่ร้อยเอ็ด แต่ว่าช่วงเมื่อกี้นี่ช่วง
สุดยอดเลยครับ
สามสี่ เดือนที่ผ่านมามันเคลื่อนย้ายบ่ได้ก็เลยเป็นโอกาสอันดีเฮาก็เลยเอาเข้าศูนย์
ครับเบิ้งครับพี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งครับให้เบิ้งเล่นผม
เอาเข้าศูนย์รีดน้ำเชื้อ
<laughs> เทียบครับเทียบกับพ่อผู้
เลยเอาเข้าศูนย์รีดน้ำเชื้อที่มหาลัยเกษตรกำแพงแสนเพิ่งกลับมา
อ๋อแสดงว่าตอนนี้มีน้ำเชื่อไหมยังพอพอพูด
อ๋อมีมีครับมีมีครับมีมีครับ
อ่าโปรโมทเลยเอาบอกเลยครับน้ำเชื่อหลอดอะไร
ครับก็น้ำเชื้อก็ หลอดละห้าร้อยครับครับ
ติดต่อได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรลงไว้ข้างล่างเนาะในเพจในยังนะครับ
ครับครับครับคอกทั้งหลังเจ้าสัวนี่ก็สิมีอยู่หกคอกหกคอกก็
อ๋ออันนี้เป็นคอกเลี้ยงลูกบ่ครับ
เตรียม เป็นอ่าเป็นจริงๆมันเป็นคอกสำหรับอ่ารับถ้าจะเป็นรับมารับฝากรับผสมจังซี่ล่ะครับเป็นเตรียมไว้แต่ว่าตอนนี้ก็พอดีเฮาแม่ควายเฮาออกลูกหลายก็เลย
อ่าถ้าให้ผมสรุปง่ายๆก็คือหม่องนี้สิเป็นหม่องพักควายแม่
ผสมเจ้าสัว
ของเกษตรกรเนาะเพิ่นถ้าบ้านไทบ้านเพิ่นก็เอิ้นว่าไอ้โคมโตเนาะอยู่นี่ก็รับนำแม่นบ่เจ้าสัวเจ้าสัวนี่รับนำ
ครับผมครับ อ่าเป็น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 แผนการรับเฮาก็พร้อมอยู่ครับอนาคตแต่ว่าการเงื่อนไขก็น่าจะเป็นเรื่องของการมีผลตรวจเลือดมามาไม่เฮา
อนาคตเนาะ อ๋อ
หรือถ้าจะฝากจริงๆก็มากก็เฮาก็อาจจะเพิ่มค่าตรวจเลือดเฮาก็ต้องเราระวัง
คือก็ต้องมีการ
ก็มันก็แยกมันก็แยกจากโซนโซนฟาร์มหลักของเฮา
ครับอ๋อแยกออกมาส่วนน
แยกออกมาต่างหากครับแยกออกมาต่างหาก
ี่ครับ ปาดควายหลายอีหลี
เป็นลูกควายสีนาคลูกของพ่อแก้วฟ้าคัน
เกือบดอนฮะลูกแก้วฟ้าครับพี่น้องลูกสวยนะนี่
คัน ครับ ครับสวยครับ
สีไม่เหมือนใครเลยครับ
ครับเดินเดินไปโชว์อาจารย์หน่อยไปเออไป
เอ้ยอ่าน้องพราวฟ้านะครับลูก
ครับ ครับลูกลูกแก้วฟ้า
แก้วฟ้าพญาควายเผือกปัดปัดลูกออกมาเป็นสียังครับนี่
สีนาคครับสีนาค
โอ้ยครับแต่หักเถอะเนาะ
จะสวยครับโตขึ้นมาขนมันสิเป็นเป็นเงาเงาครับนี่ก็ลูกแก้วฟ้ากัน
อ๋อลูกแก้วฟ้าแต่อันนี้โอ้โห
นี่ลูกแก้วฟ้าครับ ครับ
ขาวจุนพูนเลยป่ะนี่คุณน่ะเฮ้ยวิธีการสูงสูงสูง
อาจารย์สูงครับ
อายุยังบ่ถึงเดือนนะครับพี่น้อง
เป็นเผือกแท้เผือกแท้ก็คือเล็บเล็บเอียงเป็น
ความสุข เออครับ
ก็เป็นดอนเหมือนอันนี้คนตอมแหละ
โอ้เหรอครับเพิ่นเพิ่นมาให้แล้วบ่เพิ่นมาจีบไว้เลยเด้อพี่น้องครับ
มีคนมีคน ครับ จีบแล้วแต่ว่ากสิเจ้าของเพิ่นพุ่นละ
ขอฝากฟาร์มควายดีเฮานะอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเกษตรกรนะครับทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยนะครับฟาร์มเองก็ยินดีต้อนรับบ่ว่าสิเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงควายการพัฒนาสายพันธุ์หรือว่าอาจสิมาเยี่ยมมาเยือนกันก็ได้นอกนั้นก็สิเป็นเรื่องของน้ำเชื้อครับเฮาก็มีน้ำเชื้ออย่างหน่อยตอนนี้เฮาก็มีพ่อพันธุ์หลักเจ้าสัว
ด้านหลังนี่เนาะครับเนาะ
นะครับ ด้านหลังครับด้านหลังครับสูงใหญ่ยาวครับสร้างควายยักษ์ไปด้วยกันช่องทางในการติดต่อฟาร์มควายดีครับตอนนี้เฮาหลักๆเฮาก็สิมี
อือหือ
Facebook ครับเพจฟาร์มควายดีคือเฮาก็มีเว็บไซต์เว็บไซต์นี้มันสีได้ร่วมร่วมของประวัติควายของเฮาด้วยแล้วก็เป็นตัวช่วยเลี้ยงควายแล้วก็ ข้อมูลสำคัญอื่นๆเกี่ยวกับการเลี้ยงควายก็อยู่ในเว็บไซต์เหมือนกันครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ควายดี ดอท คอม แล้วก็สุดท้ายครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ผมครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ห้า เก้า สี่ เก้า เก้า ครับ
ครับผมขอบคุณนะครับผมวันนี้ครับเต็มอิ่มมากเลยครับบ่าวเกษตร
ครับขอบพระคุณครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณการรับชมคลิปบ่าวเกษตรคลิปนี้นะครับขอบคุณครับอาปิดท้ายด้วย
ครับสวัสดีครับ
คุณเจ้าสัวนะครับผมอาร์ตพี่น้องครับฝากเลยนะครับลองพิจารณาเบิ่งครับเอาไปปรับปรุงควายอยู่ภาคอีสานเฮา